คลิปนี้นะคะ ก็จะกลับมารีวิวการถอนเงิน แต่อันนี้จะเป็นแอปแบบสำรวจอีกอันหนึ่งนะ ชื่อว่า toluna นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ toluna ตอนนี้ look ha ทำได้แบบไม่ต้องเชิญเพื่อนนะคะ สามารถแลกรางวัลได้แล้ว มันจะมี การแลกรางวัลของเขาเนี่ย มันจะมีหลากหลายรางวัลนะคะ มีบัตรกำนัล เติมเงินนะคะ หรือว่าบัตรกำนัลของพวกตามห้าง Shopee อะไรอย่างเงี้ย look ha นี้ขอแลกเป็นเจ้าตัว PayPal นะคะ ถ้าใครยังไม่มีสามารถแลกเป็นรางวัลอย่างอื่นได้นะ look ha จะแลกเป็น PayPal นะคะ แต่เราต้องใส่เลขที่บัญชี PayPal อะไรก่อนนะ เดี๋ยวนะ มันจะมีบอกว่าการแลกรับรางวัลใช้ดำเนินการประมาณ 4 สัปดาห์หรือ 1 เดือนนะ ที่การแลกเป็น PayPal เป็นที่นิยมสูงสุดนะคะ มันสามารถแลกเงินสดได้ 200 บาท ตอนนี้ look ha แลกได้ 1 นะ กดรับ เขาให้เช็คนะคะ ที่อยู่อีเมลในการยืนยันการแลก หน้านี้นะ เดี๋ยว look ha ขอใส่ที่อยู่นะคะ ตอนนี้เข้าไปแลกรางวัลได้แล้วนะคะ มันอาจจะมีการผิดพลาดนิดหน่อยนะ ก็กดออกแล้วกลับเข้าไปแลกใหม่นะคะ เขาบอกว่าขอบคุณค่ะที่ได้แลกรางวัลแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีเมลตอบกลับมานะคะ ว่าคุณจะได้รางวัลนะ ตอนนี้ยังไม่มีอีเมลเข้ามาอีเมลเข้ามานะ มันแลกประมาณ 4 สัปดาห์นะคะ อาจจะช้านิดนึง โอเค ต่อไปหน้านี้มันก็จะเป็นแบบสำรวจทั่วไปนะคะ เป็นหน้าแรกเลย เราสามารถเพิ่มคะแนนง่ายๆนะ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วเราสามารถกรอกข้อมูลส่วนตัวรายละเอียดส่วนตัวนะคะ แบบสำรวจที่ข้อมูลส่วนตัวนะ ตรงเนี้ยมันจะให้กลับเข้ามาหน้าหลักนะคะ มันจะให้ 1,400 แต้มเลยนะ ส่วนตรงนี้นะคะ แบบสำรวจข้อมูลส่วนตัวเรามากรอกตรงนี้ได้นะคะ ของใครของมันนะ ส่วนข้อมูลเนี่ย ข้อมูลรายละเอียดส่วนตัวเนี่ย มันก็จะให้ตีสัก 500 แต้ม ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็เป็นแบบสำรวจที่บางทีอาจยอมรับว่ามันอาจจะมีหลุดบ้างนะ เราต้องจับทางมันดีๆนะคะสำหรับคนที่มือใหม่ที่เพิ่งหัดทำนะคะ ในการหาเงิน รายได้ออนไลน์นะ เดี๋ยว look ha จะทิ้งลิงก์หรือว่า search เข้าไปเลยก็ได้นะคะคำว่า toluna นะ มี Apple ด้วย toluna หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ จะทำเป็นแบบเว็บไซต์ก็ได้แต่ look ha บอกเคล็ดลับนิดนึงนะ ถ้าทำเป็นเว็บไซต์ บางแบบสำรวจมันจะโผล่มาตรงแอปค่ะ แต่ถ้าเข้าไปดูในเว็บไซต์บางทีแบบสำรวจนั้นจะไม่มีนะ อันนี้คือ ที่ look ha ลองเลย เข้าไปที่เว็บไซต์ toluna เข้าไปบัญชีของเรา มันจะไม่ค่อยมีแบบสำรวจ แต่บางทีมันก็มี message เข้ามานะ ขอโทษค่ะ เขาเรียกว่า อีเมลเข้ามาแจ้งเตือนนะ แต่บางทีเรากดเข้าไปดูที่แอปเนี่ย มันจะโผล่เข้ามานะ โผล่เข้ามาตรง300 3,000 แต้มนะคะ พอลูกค้าเคยละ อีเมลไม่แจ้งเตือน เข้าไปดูเว็บไซต์ไม่มี แต่ว่าที่ตัวแอปมีนะคะ อันนี้มันมี Gmail เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอเป็นแคปเป็นภาพนะคะ มัน toluna เนี่ยคือการแลกรางวัลของเขาอะ หรือว่าการให้คะแนนของเขาอะ เขาบอกว่าบางทีมันก็ช้านะ บางทีเราทำเสร็จแล้ว ถ้าขึ้นบอกว่าคุณทำแบบสำรวจอันนี้เสร็จแล้ว สักนานอะรางวัลกว่ามันจะเขาเรียกคะแนนมันจะอัปเดตนะ ไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้เลย สวัสดีค่ะ คุณชันยะ เราสามารถแลกรางวัลให้คุณเสร็จแล้วนะคะ มูลค่าเข้า PayPal 200 บาท คุณจะได้รับรางวัลภายใน 3 สัปดาห์นะคะ อันนี้ขอบคุณค่ะ แปลว่า ยืนยันการแลกรางวัลแล้ว เหลือแต่รอว่าเงินจะเข้า PayPal เมื่อไหร่นะ โอเค คลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ลูกค้าด้วยนะคะ